ม
เฮิมเฮิมเฮิม
เอาไปลุย
ไปทำเล็บให้มัน
<laughs> ไอ้ที่พูดอยู่นี่คือ เอ็น พี ซี
ฮะ
ไอ้ที่พูดอยู่นั่นคือ เอ็น พี ซี อ่ะ
เรานี่แหละพูด
อืม โอ้โห
ดูพื้นด้วยนะไอ้เหี้ย ถอยถอยถอย
มาแล้ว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 
นั่นไงเป็นศพ กูว่าแล้วถอยไม่ทันแน่พวกนี้
โอ้โห เห็นวงลงมาแล้วแบบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ว้าวงนี้แตกปุ่ม เฮ้ยน้อยน้อยไม่เยอะไม่เยอะตายไม่เยอะ
โอ้ย เอ้ยแต่ลดเลือดมันลดลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ไวมาก ถือว่าไว
อืม ไวกว่าวันนั้นเยอะวันนี้น่าจะมันน่าจะไม่รอดแล้ว
ไอ้วันนี้มีลุ้นว่ะ
อืม
ซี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 
จริงตีกันประมาณสองสามนาทีเองนะเลือดมันหายไปขนาดเนี้ย
ไวมากไวมากวันนี้ไวมาก
เป็นงานมาวันนี้ว่ะ
ลุ้นมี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 ลุ้น
นะใครจะเป็นดวงไฟ
กู กูไหมอ่ะอ่ะมาดูกันอ่ะนั่นไง
กูรอดกูรอด
ไม่เคยพลาดกับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมึงจะต้องให้กูเล่นทุกอย่าง ที่มีอะ
<laughs>
อะไรที่ต้องทำอะกูอะตลอด
อันนี้คือเราต้องมาทำอะไรพอเราเป็นดวงไฟ
เก็บ เราต้อง เราต้องขึ้นไปอ่ะกลับขึ้นไปไอ้เหี้ยเอ้ยกูหมด อ้า
คือเราต้องไปเก็บไอ้ลูกอันนี้เหรอแล้วกลับขึ้นไป
เออเก็บแล้วก็โดดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อคือต่อต่อลูกเอาลูกต่อ
เฮ้ยจังหวะ
มันกระโดดว่างั้นเถอะ
โอ้แล้วมันนานนะบางทีอ่ะ เราก็โดดแค่
เออเนี่ยดาม damage มันหายเพราะอันนี้ด้วยอะเนาะ
กูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหแล้วกว่าจะถึงแม่ย้อย เอ้ยมาแล้วเว้ย
เพื่ออะไรวะสุวรรณกูตลอดเลยแล้วกูก็โดดช้า เปลี่ยนมีดก่อนเปลี่ยนมีดก่อนมอนเยอะมอนเยอะ
อันนี้คืออะไรมอนลูกน้องมันเหรอ
ได้ จบเฟสหนึ่งมันก็จะให้เรามาทำนั่นทำนี่แป๊บนึง
อืม
เฮ้ย ขึ้นขึ้นยักษ์มาแล้ว
โอ้โห
ว้าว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 กูแตก ยังยัง
อู้อู้อู้ อู้ บอสมีกี่เฟสอ่ะ
ฮะ
มันมีกี่เฟสอ่ะ
น่าจะสี่ป่ะ
โอ้โห
สามหรือสี่นี่แหละ โอ้ยถอย เฟสแรกเท่าไหร่ก็คิวเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะ
อ่า ห้าห้าสิบยี่สิบห้า
เจ็ดสิบห้าห้าสิบยี่ห้าสามเฟส โอ้ยแม่งซ้ำ แม่งกวนส้นตีนตรงนี้แหละบอสอะ
อืมไม่ได้ตีมันดีสักทีอ่ะ
เออ แน่จริงมึงยืนบวกกูดิ มา
อ่าทำเล็บต่อ
ทำเล็บต่อเว้ย
โอ้โห มันตีได้แป๊บเดียว อืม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 
ซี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 ไอ้เหี้ยซีซีกูหมด เฮ้ยไว้อยู่
อันนี้คือวิ่งมาเอาอะไรอ่ะ
มาเอาซีซีเวลาบอสมีเกาะ
อ๋อ
หลอดฟ้าหลอดฟ้า
อืมอืม
เราทำซีซีใส่หลอดฟ้าจะลด โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เติม skill สองไม่มีวาเป็นสองรอบ
ใช่เหรอ
แต่ว่ามันบินได้ รอบสอง
ก็ยังดีก็ไปโดดเป็นมาริโอเหมือนกูอะหยอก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  เป็นดวงวิญญาณนะดวงจิตอะ เฮ้ย
มันเป็นมังกรน้ำเหรอ
ใช่น่าจะใช่แหละ
อืม
เวลาอัพสิบในที่บอลลงน้ำ
โอ้ดูเนี่ยเนี่ยฟองอากาศ
ไอ้เนี่ยช้าแล้วเนี่ย
เริ่มช้าเดี๋ยวไม่ค่อยให้ตีอ่ะ
มาแล้ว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  เฟสสองว่ะ
Keep fighting! I'm forming a weapon for you. It's nearly ready. Watch the spirit to her! Now! Please, please fight on before you are all destroyed.
Endurance running low.
โอ้โห ตายกลางอากาศ
ตอนนี้กูกลัวตายละใกล้ขึ้นยักษ์มหาลัยอ่ะ
กูโดดแล้วนะ โดดออกมาแล้ว แล้วก็โดนก่อนที่จะโดด
Good to be fighting with you again.
พัดเฮ้ยทำไมฝั่งนู้นโคตรช้า
เฮ้ยฟังนู้นมันตายก้อนอ่ะ
เดี๋ยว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 ฝั่งนู้นทำไมไม่มีคนตีเหรอ
I'm sorry, Suwan. We have to do this.
นี่แหละมัน
Is the beginning, and the beginning will be nothingness.
ทำไมฝั่งเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยประเด็นแล้วบินไม่ได้โอ้โห
I'm sorry, Suwan.
เหี้ยเสียเวลากูไหมล่ะ
Do this.
โอ้
Reach deep inside, and you will feel the emptiness already growing there.
That battle at the top. I've never seen such bravery. God, she's back! Look out!
A ripple. Close your eyes. The emptiness wash over you.
Careful! The trail's faster than it looks.
Impressive combination. A natural. Sorry, Suwan. We didn't do this. The end is the beginning, and the beginning will be nothingness.
Don't let it hit you! Your soul is mine! Just a little
เอาเว้ย
สีเว้ยเพื่อน เออ สุดท้ายแล้วปะ
ยังยัง
ทันปะวะ
Stand around the impact site.
ดูสี่ว่าทันวะแม่
จะแยกแชมเปี้ยนเป็นสาม
ใช่อีกสิบนาทีเองอ่ะทันปะวะ ไม่ใช่กู
ดูนี่แหละ
Do not fear your state. You are not dead. Only
เฮ้ยถอย
disembodied, the senses heightened. The exit's up there. Hurry. Your frozen forms are fragile, and Suwon knows this. If destroyed,
ชิบหายแล้วโดนแล้วปาเต้ลิเวอร์พูล
you will die.
อ้าวโดนแล้วอ่ะ
สงสัยจะได้กิน KFC ว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเก็บลูกแก้วได้กูหวานลงรูปเลย
ก็น่าไง สงสัยจะได้เลี้ยง KFC
เอานะเอานะถ้ามันอยู่ชนะนะมึงเอา
ไม่รู้
เคฟ
ไม่รู้ว่าใครใครแพ้ใครชนะผมก็มีความสุขอะผมไปทำงานพรุ่งนี้เพราะแมนซีผมชนะไง
อยู่ชนะจะเลี้ยง KFC อ่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
Darkness is a blessing. Close your eyes and feel it wash over you.
วันดีคืนดีบัชนะ สักเตื้อวันไหนกูจะเลี้ยง KFC ที่ชนะมาเดี๋ยวมึง
Void is all that is, and all that must be.
Watch that tail!
เฮียแปดนาทีไม่ทันหรอกมั้งคิดว่าไม่น่าทันว่ะ
นี่ยังไม่ได้แยกแชมเปี้ยนสามตัว
ใช่
She's, she's stirring up her magic.
มันคือเฟสสุดท้ายไงขาดตัว
Feel the pain. They're stuck. Help them now before they get the upper hand. Another acid attack! Nature defends me. Burst the bubbles before they get too high.
สี
กูไม่ขออะไรเยอะขอแค่คู่นี้อย่าเสมอกันก็พอ ใครแพ้ชนะก็ได้ขอแค่ไม่เสมอพวกมึงอะ กูไม่ได้ซีเรียสอะไรนะแต่ใครแพ้ใครชนะก็ได้
ไปไปไปแยกแล้ว
ลงไงดี
ขวาบนน้อยมากขวาบนน้อยมาก
แต่แมนยูมันก็แพ้ไม่ได้เนี่ยมันจะตกนี่
ไม่พอๆกันเว้ย
ล่างบอย
I'm sorry, Suwon.
ไม่จ้าบนกว่าบนซ้าย
We have to do this.
ไม่ไม่พอพอๆกันนะ
The end is the beginning, and the beginning will be nothingness.
โอ้ยกูปวดนิ้วไอ้เหี้ย เหลือล่างอะ ทันอยู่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 สี่นาทีสี่นาทีแค่สี่นาทีมีเวลา กันบ้างไหมเธอ
ทำไมกะลาต้องมีลูกคอด้วยวะ
สแปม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 เพื่อนเพื่อน ว้า ว้า ชิบหายแล้วกูมาตายตอนนี้ มาตายเฟสสุดท้ายพ่อมึงดิ ไอ้พึ่งอะอย่างมึงมาจากไหนเนี่ยพึ่งอะ ทันบอกวะสามนาที น่าจะทันมั้งก็ดูอ่ะ เติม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 
<laughs> อ่ะไปเล่นฟุตบอล
เฮ้ยไม่ไม่แน่ว่ะอาจจะทันว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถอยถอยถอย
ยายายา
เฮ้ยเสมอแล้วว่ะ
ป้าปะยาป้าปะยาป้าปะยา
โอมเสมอแล้ว
มาแล้ว ลิเวอร์พูลก็มาแล้ว
เออ เหี้ยอย่างคมเลย
ไอ้สัสกัปตองกูมากูไม่ได้แดกแล้ว KFC อ่ะ
มึงไม่เอากูไม่เอาเสมอบอลน่ะ
โอ้นิดเดียวมันจะลงทำไมเนี่ย
สองนาทีว่ะทันว่ะน่าจะทันว่ะ
แต่เลยบอสก็ลุ้นบอลก็ลุ้นโอ้โหกูโดนลอยน้ำตอนนี้
แล้วแม่งดูสองจอพร้อมกันด้วยนะ ไอ้ตะโกแม่งแบบ ไอ้สวยจริง
โอ้มาโดนลอยน้ำในตอนนี้เลยไกลอ่ะ
ซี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 
Time to do something.
กูซีซีหมดไอ้เหี้ยไม่เหลือแล้ว จบว่ะจบว่ะ
Feel the emptiness.
ถอย
โอ้ยลง
ทำไม ทำไมมันแรงอย่างนี้วะ
Replenishing.
เฮ้ยทันยังไงก็ทัน กูนอนรอแล้วครับ โอ้โหแม่งทำกู เอ้า
เอ๊ะโซฟา
อ๋อเช็คล้ำหน้าอยู่เอาว่ะกักโป
เดี๋ยว ชุบหน่อยดิเพื่อน
กำลังกำลังเดินหา
นี่มีคนกำลังรุมชุบกูอยู่
ทุบอยู่
ตายตายพอดีไอ้เนี่ยบอสตายพอดี
ทันไหมเมื่อกี้ บอลตายพอดี
แล้วแล้วลิเวอร์พูลตกลงเสมอไหม
เสมออยู่เสมออยู่
เปลี่ยนอเล็กซิสออกเหรอ
ดีอาร์ตออก
เปียร์ออก
นุนเยสมากักโปออกเลย โชต้ามา กูบ่มีกุญแจเปิดตรงไหนหรือเปล่าวะอ่า
โอมจะพักดูบอลเลยไหม
ไม่อะ ก็ดูไปด้วยเล่นไปด้วย
โอเค
กาซูวอนกูยังซัดมาแล้วมึงกลัวอย่างวะ
<laughs>